เข้ามาแล้วเนาะ กราบทักทายสบายดีทุกๆ ท่านอีกรอบเด้อเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับช่วงของฮานอยเนาะ ก็มาพ้อกับหวานใจอีกเนาะ เช่นเก่าเช่นเคยกับช่วงของฮานอยมื้อนี้เนาะ วันที่ 21 พฤศจิกายน 66 เนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะ รับโชครับทรัพย์กันเด้อกับช่วงของฮานอยเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้บ่เข้าแต่รอบเฉพาะกิจกับรอบปกติเนาะ เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เหลือนั้นคือเข้าหมดเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮานอยกาชาด ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีเนาะ พิเศษ แล้วก็ VIP เมื่อวานนี้เข้าปังๆ เนาะ มื้อนี้ก็ขอภาวนาให้ดีก่อนเมื่อวานอีกเด้อ มื้อนี้เนาะ ขอให้มาทั้งห้าหน่อย มีจักหน่อยก็คือว่าขอให้มาเนาะ <laughs> เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นำกันเด้อเนาะ กับฮานอยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็หุ้นอาจารย์ มื้อนี้หุ้นอาจารย์ปังแฮงเนาะ มื้อนี้เนาะ อาจารย์เพิ่นให้ 4 เนาะ มื้อนี้หุ้น หวานใจก็มื้อนี้ก็บ่ค่อยปานใดเนาะ แต่ว่าก็มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หุ้นเนาะ อันนี้เฮาก็สิมาเอาโชคกับแนวทางฮานอยกันต่อเด้อเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากบ้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่น้องเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ โอนแท้โอนจริง รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะ บ่มีช่องทางที่จะจิ้มจะจับจองเนาะ ในแนวทาง ก็ให้เข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ ตรงคอมเมนต์เด้อเนาะ ก็คือบ้านมั่งมี 666 เนาะ ท่านใดที่ว่าหาร้านที่จะจิ้มเนาะ ฮานอยที่หวานใจได้เว้าเนาะ ก็จะมีนอยกาชาด ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนาเนาะ แล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจเนาะ คือทางร้านมั่งมี 666 เพิ่นให้บริการทุกๆ แนวทางเลยเด้อเนาะ กับฮานอย บ่ว่าสิเป็นทั้งหุ้นทั้งฮานอย แล้วก็ลาวเนาะพี่น้องเนาะ ลองเข้าไปให้กำลังใจหวานใจ แล้วก็ลองเข้าไปใช้บริการเบิ่งเด้อเนาะ โอนแท้โอนจริง แล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีคำว่าผิดหวังเด้อ เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความมั่งมีเนาะ คือกับชื่อร้านเนาะพี่น้องเนาะ ลองมาเปลี่ยนบ้านที่แบบว่า เฮาแบบว่าจะมาซื้อมาจิ้มเบิ่งเนาะบางทีอาจจะมีโชคมีดวง บางร้านก็มีโชคมีดวงโตกันเนาะก็เข้ามาแล้วก็จะมีแต่ว่าเฮงเฮงปังปังกันทุกๆมื้อแล้วก็ทุกๆแนวทางเด้อเนาะฝากนำเด้อเนาะเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจนำแล้วก็ท่านใดที่ว่าบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปเนาะก็ให้กดเข้ามาตรงที่หวานใจได้วางคอมเมนต์ไว้ให้ที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ กดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินได้เลยเด้อแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันแน่เนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเด้อมาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้0กับ4เนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้0กับ4เด้อ กระเจาะให้เนาะก็มี01 02 03 07แล้วก็08เนาะ01 02 03 07แล้วก็08เนาะเจาะ4ก็มี41 42 45 47แล้วก็48เนาะ41 42 45 47แล้วก็48เนอะหวานใจมื้อนี้ให้วิ่ง0กับ4เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าสายรูดกะสามารถแบบ วิ่งรูดได้เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าทุนน้อยก็อาจจะเจาะเอาแต่บางตัวเลขที่หวานใจได้เนาะคัดออกมาให้เนาะก็บ่ว่าท่านจะจิ้มจะเจาะตัวใดหวานใจก็ขอภาวนาให้มาตัวที่หวานใจได้คัดได้ เนาะไล่ออกมาให้เด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้ค่ากับข้าวกันเนาะค่ากับข้าวรอบเย็นแล้วก็ ขอให้มาทั้ง5หน่วยที่หวานใจได้เว้าไปนั้นเนาะก็จะมีฮานอยกาซาดฮานอย สามัคคีฮานอยพัฒนา เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP เนาะแล้วก็ท่านใดที่ว่าหาร้านที่จะซื้อจะจิ้มบ่มีเนาะให้เข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะก็คือบ้านมั่งมี666นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะโอนแท้โอนจริงรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้กันเนาะขอ จบลงเพียงเท่านี้เด้อเนาะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะจงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอให้แตกทั้ง5หน่วยแล้วก็ขอให้มาตัวเจาะนำเด้อขอให้ท่านจงโชคดี